อะไรนะ
พี่ฟลุ๊คพูดดังนิดนึงหน่อย
ได้ครับ <coughs> ได้
ไปเลยจ้า แฟนมิตก่อนพี่ฟลุ๊ค
<coughs> ครับ
เร็วๆนี้จะมี fan meet
อ่าตอนนี้
ครับ ก็ fan meet นะครับ ตอนนี้ก็เปิดขายบัตรเรียบร้อยครับ ก็ยังสามารถไปสามารถจับจองบัตรได้อยู่นะครับผมฝากด้วยครับ
ครับ
จัดในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับผม
feedback จากแฟนๆพอรู้ว่าฟลุ้คจะมี fan meet นี่มันถาโถมขนาดไหนคะ
ก็ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับเราครับ เพราะว่าเป็น fan meet เดี่ยวครั้งแรกของฟลุ๊คในชีวิตด้วย เพราะว่า สิบ ปีในวงการนะครับ เราก็เพิ่งมี fan meet ครั้งแรก
อ่า
ที่ใช้ว่าเป็น fan meet เดี่ยวของเราในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ร่วมสร้าง moment ประทับใจด้วยกันครับผม
เกรงหรือว่าตื่นเต้นไหมคะ
ครั้งแรกด้วย
ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราก็พยายามจะโชว์ทั้งร้องทั้งเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะคนดูอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็มีเล่นเกมกับแฟนๆครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี guest ซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งเปิด guest ไปเมื่อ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 ตอนเย็นนี้ครับ
อ่า ยังไงบ้าง
guest guest ต้องมีมากกว่านี้เพราะเปิดไปแล้วหนึ่งคนคือพี่สิงโตปะ
เปิดไปสาม
สาม
อ๋อสามมีใคร
คนใช่
คนเออ
บ้างแล้วนะ
ก็คือมีพี่สิงโตครับก็ขอบคุณพี่สิงโตมากๆที่ให้เกียรติมามาขึ้นเป็น
อ่า
guest ในงานฟลุ๊คนะครับ แล้วก็มีเอิร์ธครับแล้วก็พี่แซมมี่ที่เคยเล่นเรื่องด้ายแดงมาด้วยกันครับ
อ่า ยังมีกว่านี้อีกไหมคะหรือว่าแค่นี้
คือจริงๆอาจจะมีแบบคนพี่ๆหรือคนรู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าแบบอาจจะมาแจมๆบนเวทีเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนถามความสมัครใจของเขาด้วยครับ
อย่าง
อันนี้โฟนเลือกเลือกเองฟลุ๊คเลือกเอง
ฟลุ๊คเลือกเองเลย
เลือกเองครับเพราะว่าตอนแรกก็มีหลายตอนแรกเราก็เหมือนกับ มีหลายคนเนาะที่เราอยากจะจะจะชวนมาอะไรเงี้ยแต่หลายๆท่านก็ติดงานเพราะว่าด้วยความว่าวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดอะไรเงี้ยครับหลายคนก็เหมือนกับ เอ่อล็อกคิวไว้แล้วว่าแบบติดงานอะไรเงี้ยครับก็เราก็เลยติดต่อคนที่แบบสะดวกมาจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ได้พี่สิงโตแล้วก็ได้เอิร์ธแล้วก็ได้พี่แซมมี่มาครับ
อย่างพี่สิงโตหลายคนก็ว้าวเนาะว่าแบบ
ฟุกก็ว้าวเหมือนกันนะครับไม่คิดว่าพี่สิงโตจะมา
เออ เอ้ยทำไม
ก็ตอนแรกก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าพี่สิงโตเขาจะว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอดีติดต่อผู้จัดการพี่สิงโตไปอะไรเงี้ยครับเขาก็พยายามเช็คคิวให้เราก่อนว่าพี่สิงโตเขาติดงานหรือเปล่าหรือเขาบินไปต่างประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเผอิญว่าพี่สิงโตคิวได้พอดีก็เลยตอบตกลงมาครับผม
อ่า แล้วกับอีกหนึ่งคนเขาขอถามหลายคนก็เอ๊ะเราชวนพี่โอมมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็ต้องรอคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะติดงานหรือเปล่าไงก็ต้อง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 รอดูครับ
แสดงว่าได้มีโอกาสเชิญชวนไปบ้างแล้วหรือว่ายัง
คือเราเราเราก็เชิญชวน บ้างครับคือเราก็บอกแบบแบบอย่างอาจจะไม่ได้เชิญชวนแบบจริงๆจังๆนะตอนนี้แต่คือเราก็บอกไปว่าแบบเรามีแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่ทุกคนทราบแหละ
โอกาสโอกาสลุ้นพอได้เพราะว่าหลายคนก็ยังอยากเห็นเราในความเป็นคู่ฟลุ๊คโอมอยู่
ก็ถามว่าลุ้นไหมพวกเรายังไม่แน่ใจคือยังไม่สามารถที่เราจะตอบรับปากให้ได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องต้องรอดูว่าเขาจะสะดวกหรือเปล่า
เออลูกนะตอนนี้เรายังได้เจอหรือร่วมงานหรือมีผลงานอะไรอยู่กับพี่โอมไหมครับ
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ตอนนี้ก็อืมหลังจากแฟนมีตที่เราเริ่มที่ไปที่ญี่ปุ่นกันมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีงานอะไรที่มันแบบสามารถต่อยอดได้ณตอนนี้อะครับผม
ได้ครับ
แบบบางคนก็แอบใจไม่ดีแบบว่าเออมันมันแตกแล้วเหรอมันอะไรแล้วเหรอ
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นว่าเราแตกกันคือฟุกกับพี่โอมเราก็ก็คุยกันปกติอะไรเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้ว่าแบบต่างคนก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำงานเพราะอย่างเขาก็อยู่กับช่องอะเนาะเขาก็อาจจะมีละครของเขาอะไรเงี้ยครับเราด้วยความที่แบบก็แยกมาทำงานซีรีส์ของเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบทะเลาะหรือตีอะไรกันนะก็คือเราก็ยังทักทายคุยกันปกติอยู่ครับผม
แฟนๆถามเยอะไหมคะเอาจริงๆเออเหมือนมันไม่ค่อยเห็นเราใน moment คู่กัน
ก็อาจจะมีบ้างนะพวกก็เห็นก็มีแฟนคลับถามแต่ว่าหลายๆคนเขาก็คงเข้าใจแหละเพราะว่าหลายๆคนก็เหมือนกับมีเส้นทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้าจะร่วมงานก็ถามว่าเราก็ร่วมได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรติดใจอะไรกันอยู่แล้วครับก็คุยกันปกติได้ครับ
เออแล้วอย่าง fan meet ที่เราจะไปที่ญี่ปุ่น
เออ
อะไร
fan meet เราเองที่จะไปที่ญี่ปุ่น
ไปกับยูโดอ่ะลูก
ครับ ครับ
เออ
อันนี้คือ
ก็เป็นแฟนมิต เอ่อเขาเรียกว่าเป็นแฟนมิตคู่หลังจากที่ตอนนี้ซีรีส์มันไป on ที่ญี่ปุ่นด้วยอะนะครับแล้วเขาก็เลยจัดแฟนมิตขึ้นมาครับเพราะว่าช่วงที่ไปน่าจะเป็นช่วงที่ซีรีส์กำลังจบที่ญี่ปุ่นพอดีครับ
พอพอมันเป็นภาพเนี้ยคนมันก็เลยยิ่งคิดไงไปตอกย้ำเรื่องเดิมว่าเอ๊ะเรา
เออว่าแบบ
อืม
เปลี่ยนคู่จิ้นไปอันนี้แล้วแล้วคนเดิมก็แบบว่าห่างหายกันไป
ไม่หรอกคือเรามองว่าเราเป็นนักแสดงเราเราเล่นกับใครก็ได้ <laughs> อย่าไปมองว่าเฮ้ยเรามีคู่จิ้นคนนี้เราจะเล่นได้กับคนนี้คนเดียวอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะไปต่อยอดหรือว่าร่วมงานกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบ จบกับคนนี้แล้วไปเล่นกับอีกคนเพื่อเป็นอีกคนก็เป็นศัตรูกันไม่ใช่คือเราก็ยังสามารถทำงานร่วมกันได้ยังคุยกันได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำงานแต่ว่าอนาคตอาจจะกลับมาเจอกันหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องต้องรอดูครับ
แต่จริงๆฟุกแอบเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนๆไหมที่เขาเขาเขาเชียร์คู่เรามาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยฟุกโก
คือเราก็เข้าใจนะเพราะว่าเราก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ติดตามแล้วก็ support มันตั้งแต่ด้ายแดงอะนะครับผมแต่ว่าด้วยเอ่อระยะเวลาหรือว่ามัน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 เหมือนกับเราอาจจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตกันคนละทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอนาคตอะถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสอย่างที่ฟลุกบอกแหละว่าถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสมันก็อาจจะกลับมาร่วมงานกันได้อะไรเงี้ยครับ
ก็ยืนยันให้แฟนๆสบายใจหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราแบบ ไฟท์กันแล้วทะเลาะกันแล้ว
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ก็สบายใจได้ครับว่าฟุกกับพี่โอมก็คือไม่ได้ทะเลาะกันครับผมก็ เจอกันได้ปกติคุยกันก็คือคุยกันปกติครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยครับ
แต่แต่พอเรามีภาพคู่จิ้นกับพี่พี่ยูโรเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเออมันมันจะเป็นยังไงอะไรแบบ
ครับ อาจจะด้วยความที่ช่วงนี้ซีรีส์ของฟุกกับพี่ยูโด on ด้วยมากกว่าครับคนก็เลยอาจจะมองไป way นั้นอืมซึ่งเราเราก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราจะแบบมา เป็นคู่จิ้นขายจิ้นกับอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราก็มองว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งซึ่งซีรีส์วายมันก็มี way ที่โปรโมทของของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอเคเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายเดี่ยวก่อนนะลูก
ได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนจ้า
อ่ะ โอเคกล้องนี้นะคะโอเคหนึ่งสองสามน่ารัก แบบอย่างนี้โอเคหนึ่งสองสาม ขอแน่นอนอีกทีนะโอเคหนึ่งสองสาม
ครับ
เอาฟลุกกล้องพี่นะลูกอ่ะ
ครับ
mini heart หน่อย ขอบคุณครับเอากล้องอื่นได้เลยครับ
ได้ครับ
ตรงนี้เลย
เอาคะ
ไม่เลย
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวมานี่
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวหันไปนะครับ
เอาที่ความนี้เนาะอ่า เพื่อความสบายใจของเราแบบ ฝ่ามือทำแกนกล้อง โอ้
เหมือนมาเล่นๆกับกล้องพี่ทางนี้บ้างนะลูก